สวัสดีครับ ช่วงของรายการ The Leader Insight ในช่วงนี้นะครับ มาพบกับ อาจารย์ดรวรพล โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจการเงินและการคลังนะครับ วันนี้จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของดอกเบี้ยนะฮะว่า จะถึงเวลาที่ควรจะมีการลดดอกเบี้ยหรือยัง เพราะว่า ในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินกนง.ที่จะมีขึ้น ในวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับ จะมีการพิจารณาเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณจิระและครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ดอกเบี้ยถึงเวลาลดหรือยัง เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่าประชุมกนง.อาจจะยังไม่ลดนะอาจารย์
คือผมคิดว่า ต้องดูสถานการณ์ที่เป็นจริงว่าเป็นอย่างไรก่อนนะครับ ผมคิดว่า ส่วนกนง.จะพิจารณาประเด็นอื่นก็เดี๋ยวพิจารณาดูนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าข้อแรกเนี่ยตอนนี้ภาวะเงินเฟ้อของเราเนี่ย ก็เรียกว่าค่อนข้างจะ ติดลบไปแล้วนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ เนี่ยติดลบมา ก็ลดลงอย่างต่อเนื่องมาหลายหลายเดือนแล้วนะติดต่อกันสี่เดือนติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็ยังต่ำกว่าไอ้ inflation targeting คือเรียกแต่ว่าเป้าหมายเนี่ยซึ่งอยู่ระดับประมาณ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปอย่างชัดเจนไปแล้วนะครับ ก็เรียกว่า มันค่อนข้างจะ เงินเฟ้อติดลบไปพอสมควรแล้วนะครับจะไม่เข้าสู่เงินเฟ้อแล้วนะครับแต่ว่าติดเป็นเป็นเงินเฟ้อที่ติดลบนะครับ มันสาเหตุมาจากหลายอย่าง ผลส่วนหนึ่งก็มาจาก supply ที่มันมีผลกระทบที่มาในตลาดมากขึ้น ก็มีส่วนอยู่นะครับ ประการที่สองเนี่ยผมคิดว่า มาจากเรื่องความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการ และผู้บริโภคเนี่ยก็ลดลงต่อเนื่อง มาเป็นเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ติดต่อกันต่ำสุดในรอบสามสิบเอ็ดเดือนสามสิบเอ็ดเดือนทีเดียวนะครับถ้ามีการดูจากความเชื่อมั่นจากผู้ประกอบการผู้บริโภคเนี่ยสามสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ติดลบมาตลอดลงมาเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าลดลงมาเรื่อยๆสาเหตุมาจากหลายเรื่องนะครับผมว่าเรื่องหนึ่งก็คงมาจากเสถียรภาพทางการเมือง นะครับทำให้ทุกคนก็รอดูรีดอสองความขัดแย้งต่างๆในเรื่องเกี่ยวกับ ภูมิภาคเราที่อื่นๆด้วยรวมไปถึงการลงทุนต่างๆก็ชะลอ นะครับแล้วก็สงครามการค้าก็มีส่วนทำให้ทุกอย่างมัน ยุ่งไปหมดระยะ หกเจ็ด เดือนที่ผ่านมา ทำให้คน รีรอว่าจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ก็ชัดเจนขึ้นบ้างแล้วที่เราได้รับข้อตกลง เรื่องภาษีทาริฟเนี่ยประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีปัจจัยที่ต้องติดตามต่อไปว่าจะกระทบอุตสาหกรรม อย่างไรเดี๋ยวเราพูดกันต่อไปนะครับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอุตสาหกรรมส่งออกอะไรพวกนี้นะติดลบ ยอดรายได้การส่งออกอาจจะหายไปถึง สามแสน ล้านก็ได้ในปีนี้ ปีหน้านะครับ ประเด็นที่สามที่ผมคิดว่า สนับสนุนให้น่าปรับลดดอกเบี้ยเนี่ยข้อที่สามก็คือว่าไอ้เงินเฟ้อที่ต่ำต่อเนื่องเนี่ย มันเป็นเรื่อง ประเทศเราเนี่ยยังไม่เคยฟื้นตัว ภายในประเทศเนี่ยกำลังซื้ออะไรต่างๆถ้ามีโอกาสเดินตลาดเดินสนามเนี่ย จะพบว่า ชาวบ้านเงียบ ตลาดเงียบนะครับผมเองก็ ลองไปดูดูหลายที่นะก็เงียบเงียบ ไม่มีคนเดินด้วยซ้ำไปถามแม่ค้าพ่อค้าบางคนก็ปิดร้านไปแล้วก็มี กำลังซื้อประชาชนเนี่ยอ่อนแอลงมาก ซบเซาไปเยอะแยะ ภาคการผลิตเนี่ยก็ซบเซาเมื่อคนซื้อน้อยลงผลิตก็ผลิตน้อยลงภาคการผลิตก็ลดลง เรื่องอย่างอีกอย่างอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยชะลอลงมาก นะครับเรียกว่าลดลงไปเยอะแยะ ซึ่งมันเป็นอะไรแบบ สำคัญมากเพราะว่าการก่อสร้างเนี่ย มันเป็นต้นทางของหลายอย่างเหมือนกัน นะครับอุตสาหกรรม real estate เนี่ยก็ซบเซาเยอะ จะเห็นว่าแข่งลดราคานะของก็น่าดูตัวเวลานี้ นะครับเรียกว่าซบเซา หัวรถจักรมัน สำคัญเหมือนกันนะครับถ้ากลุ่มอุตสาหกรรม property เนี่ยไม่เติบโตไม่เฟื่องฟูเนี่ย มันก็เป็นตัวฉุดเศรษฐกิจ หลายอย่าง ตลอดทางการก่อสร้างเนี่ยประกอบด้วยเยอะแยะหมดนะครับ วัสดุ นะครับอุปกรณ์เครื่องเหล็กเครื่องเขารวมไปถึงเรื่อง finishing products furniture อะไรอย่างรวมกันหมดเลยเนี่ยมัน มันพอสมควรทีเดียวนะครับมันเป็นต่อเนื่องยาวเหยียดเพราะฉะนั้น อุตสาหกรรมที่ตัวชี้อย่างหนึ่งว่าซบเซาเนี่ย อุตสาหกรรม real estate และอุตสาหกรรมก่อสร้าง ซึ่งผมคิดว่าเป็นหัวจักรรถยนต์หัวจักรรถไฟที่ยาวที่สำคัญมาก และตัวที่ชี้อันหนึ่งคือสินเชื่อหดตัวมาก นะครับสาเหตุหลักก็คงจะมาจากความกังวล นะครับที่ไม่อยากจะปล่อยสินเชื่อก็มีเครดิตที่ต้องระวังขึ้นมาก็มีหลายเรื่องนะครับทั้งหมดนี้ก็มีส่วนสำคัญทำให้ทุกอย่างชะลอลงมา ผมก็เลยคิดว่า มันถึงเวลาเหมือนกันนะครับที่จะต้องมาฟื้น ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่าถ้ามันลึกไปกว่านี้เนี่ยมันจะฟื้นไม่ง่ายนะครับ นะครับแม้ว่าแม้ว่าเราสรุปได้ข้อตกลง tariff กับอเมริกาได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีกว่าที่เราคาดพอสมควรนะครับ แต่อะไรก็ตามก็กระทบการส่งออกอยู่ดี นะครับยังไงก็กระทบการส่งออกเพราะว่ามันต่างจากเดิมไปเยอะ นะผู้ซื้อในสหรัฐอเมริกาเขาก็ต้องพิจารณากำลังซื้อก็หดถอย นะครับถดถอยถดถอยลงไปเรื่อยนะครับ การปรับดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันอาจจะมีส่วนช่วยหลายอย่าง ในเฉพาะหน้าที่จะเกิดขึ้นก็คืออาจจะมีผลต่อ อัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินอาจจะอ่อนตัวลงได้บ้าง นะครับก็จะมีส่วนช่วยทำให้การส่งออกเราดีขึ้น นะครับ แล้วก็ทำให้เราปรับสมดุลเศรษฐกิจ นะครับโดยไม่ไปกดดันเงินเฟ้อเท่าไหร่นักนะครับก็เป็นการปรับให้สมดุลขึ้นและก็ยังไม่เป็นกดดัน inflation เพราะ inflation เนี่ยมันติดลบมาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็มันสนับสนุนการ ลงทุน นะครับในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นได้นะครับเมื่อเราลดดอกเบี้ยลงเนี่ยก็มีส่วนสนับสนุน การลงทุนในทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นเช่นตลาดหลักทรัพย์เราเนี่ยก็อาจจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้น เพราะฉะนั้นโดยยิ่งอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ demand play นะฮะธุรกิจที่เกี่ยวกับ demand play เช่นธุรกิจ real estate พวกนี้นะครับธุรกิจเกี่ยวกับค้าปลีกเนี่ยก็คงกระเตื้องขึ้นถ้าดอกเบี้ยมันลดลงไปนะครับลงทุนก็จะเกิดขึ้นนะครับต้นทุนการกู้ยืมเงินก็จะเบาลงทั้งภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจนะครับเบาลงนี่ก็ส่งสัญญาณต่อเนื่องไปหลายอย่างว่าเราอาจจะกล้าลงทุนพิจารณาลงทุนอะไรเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ก็อย่างไรก็ตามก็ยังไม่มั่นใจนักว่าแค่นี้จะเป็นเหตุผลเพียงพอหรือยังแต่ผมคิดว่ามีเหตุผลเพียงพอสมควรและที่ต้องพิจารณาปรับลด ถ้าช้ากว่านี้กลัวจะ มันจะช้าเกินไปอย่างไรก็ตามอีกมุมหนึ่งก็เข้าใจอยู่นะครับ การการที่เรามองเห็นเศรษฐกิจไตรมาสหนึ่ง สองเนี่ยดูดีขึ้น ก็เพราะว่ามันมาจาก การที่เรียกว่า front run front loading คือซื้อกันเยอะแยะในระยะที่ผ่านมาเขากลัวเรื่อง tariff ก็มีส่วนทำให้เศรษฐกิจเราฟื้นตัวและดีขึ้นตัวเลขนี้ก็อาจจะทำให้เรา มองดูว่าเศรษฐกิจเราดีนะไตรมาสหนึ่ง สองเนี่ยซึ่งอันนี้ผมต้องอยากให้เข้าใจเรื่องนี้หน่อยว่าอย่าไปมองว่าดีนักเพราะเนื่องจากมันมาจาก เหตุการณ์พิเศษนะครับทุกคน ผลิตเพิ่มขึ้นขายเพิ่มขึ้นเพราะมีคนสั่งเพิ่มขึ้นเพราะเขาก็หลบเลี่ยง ปัญหา tariff ของเขาอยู่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เหตุผลที่เหตุผลหนึ่งที่ ทำให้ธนาคารให้ไทยอาจจะรีรออยู่บ้างเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เงินเฟ้อที่ต่ำเนี่ยมันมาจาก supply จากแหล่ง การ supply ประทานมากกว่า ไม่ใช่มาจากกำลังซื้อที่หายไปอย่างเดียว นะครับเขาก็มองมุมนั้นได้เหมือนกันอีกประการหนึ่งเขาอาจจะต้องการเก็บ policy space เรียกว่าเก็บกำลังไว้ก่อน ไว้รอเพราะเหตุการณ์หลายอย่างก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกัน ทั้งเหตุการณ์ทางด้านการเมืองเหตุการณ์เศรษฐกิจเหตุการณ์หลายอย่างเขาก็เลยคิดว่า เก็บ กำลังไว้ก่อนนะครับเพิ่ม policy space สำรองไว้ก่อนสำรองไว้ว่าจำเป็นเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน นะครับตอนนี้ยังพอประทับประทังอยู่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลของความคิดที่ไม่อยากลดดอกเบี้ยในช่วงนี้นะครับประกอบกับผมคิดว่า เราอาจจะยังไม่ได้ผู้ว่าราชการผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยรับตำแหน่ง ซึ่งจะรับตำแหน่งหนึ่งตุลา ทุกอย่างอาจจะรีรอรอให้ผู้ว่าการคนใหม่มาว่ากันก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เป็นไปได้ว่าทุกอย่างอาจจะชะลอลงไป หรือรีรอไปจนกว่าหนึ่งตุลาเป็นต้นไปซึ่งอาจจะต้องมานั่งจัดการ ลดดอกเบี้ยลงถึงสอง step ใน ตุลาพฤศจิกาธันวาก็ได้ใครจะรู้นะครับอันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งหนึ่งอย่างที่อาจจะต้องพิจารณาประกอบด้วย ผมคิดว่า ในโดยรวมๆเนี่ยผมคิดว่าการลดดอกเบี้ยใน ในครั้งนี้เนี่ย น่าจะเป็นผลดีนะฮะน่าจะเป็นผลดี ว่ามันก็อาจจะทำให้ภาระต้นทุนประชาชน ลดลงเบาลงบ้างเพราะเหนื่อยแล้วเหนื่อยลำบากมากเวลานี้ธุรกิจและภาคประชาชนภาคครัวเรือน นะครับเหตุผลที่สองที่ผมคิดว่ามีส่วนช่วยสำคัญคือเรื่อง ค่าเงินอาจจะช่วยทำให้การส่งออกเราฟื้นตัวบ้างขึ้น นะครับและก็อาจจะหนุนเรื่องการส่งออกแล้วยังหนุนเรื่องการท่องเที่ยวได้ด้วยซึ่งอันนี้ก็ชะลอลงเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นอะไรที่บางอย่างที่ต้องรีบทำเหมือนกันในระยะนี้เพราะนิ่งไปกว่านี้นอนไปกว่านี้ก็อาจจะเสี่ยงเกินไปนะครับแล้วก็โดยรวมๆผมคิดว่ารัฐบาลอาจจะต้องมีมาตรการเสริม นะครับมาตรการซอฟต์โลนมาตรการที่จะดูแลเรื่องภาษีเรื่องอะไรต่างๆนี้เพื่อประยุงเศรษฐกิจนะครับเพื่อให้กลับขึ้นมาบ้างนะครับ นะแล้วก็อาจจะต้องส่งเสริมสินเชื่อบางอย่างเข้าไปในระบบมากขึ้น ก็ยังเห็นว่าการปรับตัว ของเศรษฐกิจเราเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะจึงจำเป็นต้องมีการผ่อนคลายนโยบายนะครับซึ่งผ่อนคลายนโยบายหลายอย่างที่จะต้องทำพร้อมๆกัน อันหนึ่งที่ผมคิดว่าควรผ่อนคลายเรื่องต้นทุนภาระดอกเบี้ยลงบ้าง นะครับและคิดว่าน่าจะ น่าจะควรทำในครั้งนี้เลย แต่อย่างไรก็ตามก็ยังเรียนตรงว่า มันเป็นช่วงหัวเรียวหัวต่อการเปลี่ยนผ่านผู้ว่าการจากคนปัจจุบันไปสู่คนใหม่ ก็อาจจะทำให้ทุกอย่าง ประวิงไปก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นโดยรวมแต่โดยรวมเราคิดว่าถึงเวลาแล้วครับเพราะว่ามันมีเหตุผลหนักพอแล้วที่จะต้องปรับลดดอกเบี้ยลงเพราะว่ามันช้าไปกว่านี้ก็ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ลดลงมาแล้วสองครั้งนะอาจารย์เร็วๆติดต่อกัน
ตัวเลขที่ชัดเจนมาก ครับ
สองครั้งเลยเนี่ย
ใช่ครับ
อาจจะเร็วเกินไปไหมลดอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้รอปลายปีดีไหมฮะ
หนึ่งจุดเจ็ดห้า เวลานี้เนี่ย นะครับดอกเบี้ยนโยบายนะครับถ้าปรับครั้งนี้ลงสักจุดสองห้า ก็จะเหลือ หนึ่งจุดห้า และปลายปี นะครับซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่เดือนเนี่ยอีกสักครั้งหนึ่งผมก็จะเหมาะแต่ว่าถ้าเกิดไปรอ หลังตุลาไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันจะ มันจะกระชั้นกันไปหรือเปล่าไม่รู้นะฮะที่จะปรับลดดอกเบี้ยลงสองครั้งในครั้ง คือปีนี้ผมยังมีความคิดว่าดอกเบี้ยน่าจะปรับลงได้ และควรจะปรับลง ภายในปีนี้ นะ ครั้งสองครั้งให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีส่วนช่วยเพราะเศรษฐกิจเรา ชะลอลงมากนะครับต้องเรียนตรงๆชะลอลงมาก แล้วก็ ผลกระหน่ำมาจากเรื่องภาษีทาริฟเนี่ย จะเริ่ม โชว์ ความลำบากให้กับภาคอุตสาหกรรมจำนวนไม่น้อยในระยะเวลานั้นซึ่งเดี๋ยวจะพูดกันต่อไปก็ได้นะครับว่า อุตสาหกรรมอะไรที่จะหนักมากในระยะ สามเดือนข้างหน้านี้นะครับตัวเลขหลายตัวก็เริ่มบ่งบอกมาบ้างแล้วนะครับว่าจะกระหน่ำเข้ามามากมายทีเดียว นะครับเพราะว่า เรื่องเรื่องทาริฟจบลงไปในแง่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ได้เลวคนอื่นนักหรอก แต่มันก็มากกว่าปัจจุบันมากกว่าอดีตที่เราเคยรับมาผลตามมาคงมีมากมายแน่นอนนะครับหลายเรื่องเดี๋ยวเราจะคุยกันหน่อยก็ได้ครับเรื่องนี้นะครับผมคิดว่าที่สำคัญก็คือ นะครับ ควร นโยบายอัตราดอกเบี้ยผ่อนคลายลง ส่วนจะทำวันนี้หรือรออีกสองครั้ง หลังตุลาไปแล้วก็แล้วแต่นะครับอันนี้ผมแล้วแต่กรณีแต่ผมคิดว่าเร็วไว้หน่อยก็ดีเพราะหนักมาก เพราะหนักมากถ้ามีโอกาสลงพื้นที่จะพบ ไปเดินตลาดก็จะรู้ไปเดินห้างก็จะรู้นะครับเราจะเห็นว่ามันหนักมาก
อาจารย์ครับรูปธรรมถ้าลดดอกเบี้ยแล้วมันจะช่วยเศรษฐกิจหรือช่วยภาวะการเงินให้ดีขึ้นยังไงชาวบ้านจะได้รับประโยชน์ยังไง
ผมว่าอย่างน้อยก็มีผลเรื่องดอกเบี้ยต้นทุนถูกลงบ้าง นะครับ เอส เอ็ม อี ก็เหนื่อยเวลานี้ประชาชนผู้มีหนี้สินจำนวนมากก็เหนื่อย นะครับและผมคิดว่าตัวเลขอันหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้ปรับได้บ้าง จากการปรับดอกเบี้ยก็คงมีผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนอยู่บ้าง นะครับ ซึ่งค่าเงินก็มีส่วนช่วยทำให้การส่งออกเรา กลับตัวดีขึ้นบ้างได้ นะครับที่สำคัญเป็นการส่งสัญญาณว่า บางภาคธุรกิจที่เกี่ยวกับพวกกำลังซื้อรายย่อยอาจจะค่อยๆกลับคืนมาบ้างก็ได้ และผมคิดว่าหัวรถจักรใหญ่อันหนึ่งคือธุรกิจที่เกี่ยวกับค้าปลีกอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการก่อสร้างอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการ property ทั้งหลายเหล่านี้มันชะลออย่างอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็น่ากังวลอยู่มากทีเดียว ฉะนั้นต้องพยายามที่จะต้องฟื้น ให้ได้เร็วที่สุดนะอันนี้คือสิ่งแง่ดอกเบี้ยนะครับแง่อื่นต้องทำพร้อมกันไปนะฮะการกำกับ สินเชื่ออะไรก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยน่าจะมีเหตุผลพอสมควร นะครับที่จะ ปรับดอกเบี้ยลงบ้างในครั้งนี้นะครับเพื่อให้เกิดขวัญเกิดกำลังเกิดการฟื้นตัวได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นความเห็นผมส่วนตัวนะฮะแต่ว่า ก็มันมีปัจจัยอื่นที่มาประกอบด้วยบังเอิญเป็นช่วงท้าย ของท่านผู้ว่าปัจจุบันท่านอาจจะรอไปจังหวะต่อไปก็ได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ลองดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าอยากเชียร์ให้มีการปรับลดดอกเบี้ยลงบ้างในครั้งนี้ ซึ่งไม่มั่นใจนักว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือไม่ นะครับแต่ว่าผมแน่ในแง่
อาจารย์ครับมีคนยกยกตัวอย่างครับว่าถ้า ดอกเบี้ยลดลง ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยสมมติถ้าผ่อนบ้านหมื่นหนึ่งเนี่ยจะเหลือแค่ เก้าพันแปดร้อย ก็คือลดไปแค่สองร้อยบาท มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะ
ครับ คือคนมีหนี้น้อย ก็ไม่เป็นไรแต่คนมีหนี้มากนี่ก็ตัวเลขก็ชัดเจน นะครับแต่ว่ามันเป็นผลลูกโซ่ มันเป็นผลต่อเนื่อง นะครับตลาดมันจะปรับตัวไปตามสถานการณ์ที่ทิศทางมันเป็นยังไง นะครับถ้าตลาดมันมีทิศทางว่ากำลังจะ ดูแล้วมันน่าจะฟื้นตัวก็อาจจะมีกำลังใจมีความเชื่อมั่นกลับคืนมา ตัวเลขที่ปรากฏมากก็คือว่าเราสำรวจความเชื่อมั่น นะครับผู้ประกอบการและผู้บริโภค นะครับตลอดเวลา สามสิบกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันลดลงอย่างต่อเนื่อง มันแปลว่าหลายอย่างเนี่ยมันต้องสร้างความเชื่อมั่น นะครับ มันอาจจะมาไหลจากปัจจัยหลายหลายหลายปัจจัยแต่ว่าปัจจัยหนึ่งที่คนรู้สึกว่าเป็นภาระอยู่ก็มีอยู่เพราะเราต้องยอมรับว่า เครื่องยนต์ภาคประชาชนเนี่ยมีหนี้ครัวเรือนสูงมาก ส่วนเกิดมาเมื่อไหร่เกิดยังไงเดี๋ยวไว้ว่ากันทีหลัง มันเป็นหนี้มีภาระเยอะนะครับซึ่งจำนวนมากดังกล่าวเนี่ย มันเป็นปัจจัยหลักหนึ่งที่ทำให้ทุกคน ไม่มีกำลังในเวลานี้ ถ้าทำให้เกิดขวัญว่าเรากำลังมีทิศทางที่เบาขึ้นดีขึ้นเขาก็อาจจะเริ่มหันมาปรับปรุงปรับแก้อะไรต่างได้นะครับธุรกิจก็อาจจะเริ่มต้น นะครับคือเวลานี้โดยรวมๆผมว่าถึงเวลาที่เป็นมาตรการที่ต้องผ่อนคลายแล้วเพราะเราซบเซามานานแล้วเอาง่ายๆ ส่วนผ่อนคลายแค่ไหนอย่างไรเนี่ยจังหวะเวลาใดเนี่ย ก็เนี่ยแล้วแต่ผู้บริหารจะต้องดูต่อไปแต่ควรผ่อนคลายได้แล้วถึงเวลาแล้วนะครับที่
ต้องมีมาตรการอื่นเสริมด้วยใช่ไหมครับนอกจากลดดอกเบี้ย
ใช่ครับ
การปรับโครงสร้างหนี้ซึ่งก็ทำอยู่แล้วนี้
ใช่ครับมาตรการอื่นต้องมีแน่นอน
ปรับโครงสร้างหนี้ก็ทำอยู่แล้ว
ครับก็ต้องทำต่อไปแล้วก็ต้องทำให้ตรงเป้าให้มากขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่ามาตรการอื่นที่ต้องเข้ามาช่วยเนี่ยต้องรู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนผมอย่างกรณีผมอยากเรียนว่าเวลานี้เนี่ย เราอาจจะรู้สึกสบายใจขึ้นที่ได้ข้อตกลงกับ ภาษีกับอเมริกันกับประเทศอเมริกา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะเบาใจแต่ผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น มันเป็น wake up call นะมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้อง ปลุกเราตื่นขึ้นมาแล้วว่าเราต้องมารีบแก้ปัญหาหลายเรื่องทีเดียว นะครับต้องเรียนว่า ในด้านหลายด้านพร้อมๆกันเลย นะครับซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจที่ต้องคิดเรื่องนี้ ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า เรากำลังอยู่ในภาวะการที่ โล่งใจแต่ผมกลับคิดว่านี่คือ wake up call เป็นนาฬิกาปลุกให้ตื่นถึงเวลาแล้วเราต้องมาแก้ไขหลายอย่างได้แล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะลำบากระยะยาว ไม่งั้นจะมีปัญหาเราจะสู้ไม่ได้ต่อไปนะครับอันนี้ผมคิดว่าต้องรีบแก้ไขโดยเร็ว ตัวอย่างที่ผมอยากจะพูดก็คือว่าในกรณีของ การ ปรับอัตราดอกเบี้ยไอ้โทษอัตราภาษีเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะดูเหมือนใกล้เคียงกับประเทศข้างๆบ้านเราในอาเซียนเรา สิบเก้า สิบเก้า ส่วนใหญ่ เรียกว่าใกล้เคียง สิบเก้า ยี่สิบ แต่ผมคิดว่าเรากำลังเผชิญปัญหาหนึ่ง ไทยอาเซียนเนี่ย จะแข่งกันดุเดือด เพื่อช่วงชิงตลาดสหรัฐอเมริกา